พลาดได้ยังไง อิมเฟี้ยวฟ้าวกวาดรางวัลเลขท้าย 30 ใบ นำเงินที่ได้ไปทำบุญต่อ อิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้เจอแจ็คพอต หนักฟาดรางวัลเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวรวม 30 ใบ ด้านเจ้าตัวเผยนำเงินทำบุญสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 ถ้าพูดถึงดาราที่ถูกลอตเตอรี่แบบไม่ขาดช่วง ซึ่งอิมเฟี้ยวฟ้าวก็ติดอยู่ในอันดับเช่นกัน และงวดล่าสุดวันที่ 1 เมษายน 65 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลข 10 และเลขท้าย 3 ตัวเลข 870 ซึ่งงานนี้เจ้าตัวฟาดไป 30 ใบ เป็นเลขท้าย 2 ตัว 20 ใบ และเลขท้าย 3 ตัวถึง 10 ใบ การถูกรางวัลครั้งนี้ เจ้าตัวก็นำเงินที่ได้ไปสมทบทุนในการทำบุญต่อโดยการสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 โดยตั้งใจจะสร้างให้เสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งก็มีคนจำนวนมากเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าตัวอีกด้วย ขอแสดงความยินดีกับคุณอิมที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bright Today